กว่าจะได้นมมาแต่ละหยดก็ลำบากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะแต่ว่าถ้าได้มาแล้วเอามาต้มหรือว่าเอามาพาสเจอไรซ์ให้มันสะอาดก็ดื่มแล้วมีประโยชน์นะคะของที่มีประโยชน์ดีต่อร่างกายค่ะใครชอบทานกาแฟทานแบบอร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยวันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้มาเตือนภัยค่ะสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟฟังให้ดีเลยต้อนรับพี่มิ้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องมันยังไงพี่มิ้นขา
โอ้วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ น้องขวัญแล้วก็คุณผู้ชมเลยนะคะ ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ
การดื่มกาแฟของผู้ใหญ่ในบ้าน เอามาฝากเอามาเตือนกันค่ะ เป็นเรื่องของแม่พี่มิ้นเอง
อ๋อ
แม่พี่มิ้นนะคะอายุ 70 กว่าแล้ว แต่แกน่ะเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆรสชาติที่แม่พี่มิ้นชอบคือต้องหวานต้องมันเท่านั้น
ค่ะ อืม
จนวันหนึ่งอะค่ะ เราก็พาคุณแม่เนี่ยไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมผลออกมาค่าต่างๆ คือสูงหมดเลย
อือหือ
น้ำตาลสูง ไขมันสูง คอเลสเตอรอลสูง แล้ววันนั้นนะผู้เชี่ยวชาญท่านก็สั่งให้แม่มิ้นนะงดกินกาแฟหวานๆมันๆทันที
อืม ค่ะ
กาแฟเดียวที่แม่กินได้คือกาแฟดำค่ะ แต่แม่ก็กินได้แค่วันเดียว
มันไม่ไหว
มันขมค่ะ มันไม่อร่อย สุดท้ายแม่ก็กลับไปกินกาแฟสูตรเดิมกับที่แกเคยกินแล้วเราคนเป็นลูกเราได้แต่เป็นห่วงและกังวลมากๆแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องขวัญนะคะ
อืม ค่ะ
เราเจอแล้วคุณผู้ชมค่ะกาแฟคอดี้พัทตัวนี้นี่เลยค่ะต้องบอกว่าคอดี้พัทคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกาแฟทางเลือกใหม่นะคะสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟจริงๆ
นี่เล ย ค่ะ
เขาทั้งหวานทั้งมันทั้งหอมกลมกล่อม แต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ
อืม
ไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญยังเป็นกาแฟเจ้าแรกที่อร่อยกลมกล่อม โดยที่ไม่มีครีมเทียมด้วย
อุ๊ยจริงเหรอ
นี่ค่ะ และที่สำคัญนะ ใน 1ซองค่ะ
ค่ะ
เขายังมีสารสกัดนะคะ ที่มาจากสมุนไพรและวิตามินอีก 24 ชนิดด้วยนะคะ
นี่
และต้องบอกว่าคอดิพัทนะเขายังเป็นเจ้าแรกที่ได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพซึ่งตรงนี้เขาผ่านกฎเกณฑ์โภชนาการต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
หมายความว่าเรากินกาแฟคอดิพัทไปเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไปสะสมในร่างกาย แถมดีต่อสุขภาพด้วย
นี่ มั่นใจได้เลย
มั่นใจค่ะ ทีเนี้ยพอกาแฟดีขนาดนี้เนาะเราก็เลยขอลองแม่ บอกแม่แม่ช่วยเลือกกาแฟที่แม่กินอยู่ได้ไหมแม่มากินกาแฟคอดิพัทให้หนูหน่อยได้ไหม
เออ
วันนั้นแม่เปิดใจแต่แม่มีคำถามว่า
ค่ะ
ลูกกาแฟเพื่อสุขภาพมันจะอร่อยไหม
อ่ะนั่นน่ะสิ
อ่ะ นั่นน่ะสิ แต่พอแม่ได้ลองปุ๊บแม่ชอบเลยค่ะแม่บอกลูกเป็นกาแฟที่หอมมากเลยลูก
อืม
หวานมันกลมกล่อมอร่อย อร่อยกว่ากาแฟที่แม่ชงกินเองอีก ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นกาแฟที่อร่อยขนาดนี้นี่แถมดีต่อสุขภาพด้วย
โอ้ขนาดนั้นเลย ค่ะ
ทีเนี้ยพอแม่ได้กินไป 3 เดือนนะแล้วแม่กลับไปตรวจสุขภาพน้องขวัญ
อืม จ้ะ
ค่าต่างๆ คุณแม่คือลงหมดเลย
โอ้โฮ
น้ำตาลลงไขมันลงคอเลสเตอรอลลง คุณแม่มีความสุขมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยพอคุณแม่นะกินดีใช่ไหมคุณผู้ชมแกก็ไปแนะนำลุงป้าน้าอาคนสนิทของแกค่ะที่เคยมีปัญหาเหมือนแม่
ค่ะ อืมๆอา
ให้เปลี่ยนมากินกาแฟคอดิพัทเหมือนแม่เพราะเขาเห็นผลลัพธ์จากแม่แล้วค่ะ ตั้งแต่แม่เปลี่ยนมากินกาแฟคอดิพัทสุขภาพแม่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ เนี่ย
พอทุกคนเปลี่ยนมากินกาแฟคอดิพัท
อืม
ทุกคนกลับไปตรวจสุขภาพ คุณผู้ชมเชื่อไหม ค่าต่างๆ ทุกคนลงหมดเลย
โอ้โฮเราชื่นใจแทนเนาะ
น้ำตาลลงเนาะใช่ชื่นใจ น้ำตาลลงไขมันลงคอเลสเตอรอลลงทุกคนก็happy มีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่เป็นคอกาแฟนะคะแล้วมีปัญหาเรื่องน้ำตาลเรื่องไขมันเรื่องคอเลสเตอรอลแบบที่มิ้นเล่าไป
อื
รวมถึงเป็นคอกาแฟแล้วอยากดื่มกาแฟที่อร่อยด้วยได้สุขภาพดีด้วยนี่เลยค่ะกาแฟคอร์ดี้พลัสเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
นี่ ใช่แล้วค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองจริงๆ
อืม
และวันนี้โปรดีมาก
ขอแบบดีสุดๆส่งท้ายปลายปีเลยอืม
สุดๆได้เลยพิเศษสุดคุณผู้ชมค่ะวันนี้มินให้อย่างนี้ก่อนนะกาแฟคอร์ดี้พลัสค่ะ4กล่องแบบนี้ปกติเนี่ย 2,760 บาทวันนี้ลดเหลือเพียง
ค่ะ
999 บาท
โอ้
ยังไม่พอนะคะเฉพาะ100ท่านแรกที่กดเร็วกดไว
ค่ะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมน้องขวัญเลยขออนุญาตนะแถมเพิ่มให้ไปเลยค่ะอีก2กล่องจ้า
อุ๊ยอันนี้เยอะแล้วนะ
ให้เพิ่มไปเลยยังไม่พอค่ะขออี่นุญาตนี่คุณผู้ชมแถมแก้วค่ะเป็นแก้วสแตนเลส2ชั้นคุณผู้ชมค่ะทรงสูงนะใส่ร้อนใส่เย็นเก็บอุณหภูมิได้เป็นวัน
น ค่ะ สวยมาก
คุณภาพสูงมากสวยมากและตรงนี้คุณผู้ชมค่ะมีตัวกรองชาให้ด้วย
อืม นี
ซีลซิลิ่โคนอย่างดีคุณผู้ชมบอกเลยนะแบรนด์นี้ขึ้นห้างนะใบเป็นพันพี่มิ้นใช้นะชอบมากน้องขวัญว่าใส่น้ำแข็งแต่เช้าถึงเย็นยังไม่ละลายเลย
ถูก จ้ะ เออเนี่ย
คือเขาเก็บได้ทั้งวันจริงๆอันนี้นะให้ฟรีคุณผู้ชมอีก1 ใบ
อืม ถามจริงพี่มิ้น
ให้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ7ชิ้นนะคะแล้วจ่ายแค่999บาทคุณผู้ชมขากดได้เลยนะ
ว้าว ค่ะ
020300033 020300033 หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ @cordy33
ค่ะ
เซตนี้ส่งให้ฟรีด้วยค่ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
นี่ โอ้โฮคุ้มขนาดนี้
จริง และต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าทุกวันนี้มิ้นดีใจมากๆค่ะที่มีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ท่านดื่มกาแฟคอร์ดี้พลัสไป
อื ม ค่ะ อือฮึ
แล้วท่านประทับใจท่านส่งรีวิวให้เราเยอะจริงๆลองไปดูนะคุณผู้ชมนี่อย่างท่านนี้บอกว่าป้าสั่งมาลองครั้งแรกไม่เคยคิดว่าจะเป็นกาแฟที่อร่อยหวานมันขนาดนี้
เหรอ อืม อืม
โอ้โหป้าอายุมากแล้วโดนให้คุมเรื่องน้ำตาลไขมันมาตลอดมาเจอกาแฟตัวนี้ดีใจมากเดี๋ยวหมดรอบหน้าป้าสั่งอีกนะลูกนี่
เหมือนกันเลย ค่ะ อันนี้เยอะแล้วนะเนี่ยสั่งอีก
ใช่แกสั่งชุดใหญ่เลยเห็นไหมคะนี่ท่าน้นี้เหมือนกัน
โอ ค่ะ
ท่านนี้โดนเหมือนแม่พี่มิ้นค่ะบอกว่าพอดีเนี่ยโดนสั่งงดพวกน้ำตาลพวกไขมันเนี่ยต้องงดกาแฟมาตลอดดีที่ได้มาเจอกาแฟตัวนี้กินมา6เดือนแล้วขอชื่นชมจากใจว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่อร่อยมากๆเลย
อืม อืม มีลูกค้ารีวิวเองเลยนะ
รีวิวเองคุณผู้ชมดูสินี่ท่านนี้บอกกาแฟกลิ่นกาแฟหอมรสชาติหวานมันกำลังดีถูกใจมากหมดแล้วเดี๋ยวพี่สั่งอีกนะนี
โอ้โฮ ค่ะ นี่ต้องสั่งโปรนี้เลย
่ ต้องสั่งโปรวันนี้ก็พิเศษคุณผู้ชมนี่บอกว่าลูกบอกให้เปลี่ยนมากินกาแฟตัวนี้เพราะห่วงสุขภาพนะคะลองแล้วชอบมากหอมหวานมันกลมกล่อมถูกใจสุดๆตั้งแต่นะคะเปลี่ยนมากินกาแฟตัวนี้ได้3เดือนตอนนี้เนี่ยแนะนำเพื่อนๆกินต่อเยอะเลยนี่เห็นไหมคะ
อืม โอ้ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจเพราะอร่อยจริงคุณผู้ชมแล้วดีต่อสุขภาพจริงท่านนี้ก็ชอบบอกว่ากาแฟหอมอร่อยมากป้าชมกินวันละ2ซองนะคะจุ่มกินกับขนมปังนี่คือเข้ากันแบบสุดๆไม่น่าเชื่อจะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะเดี๋ยวใกล้หมดป้าจะสั่งอีกนะจ๊ะวันนี้โปรดีมากรีบกดก่อนเลยนะและตอนนี้นะคุณผู้ชมยอดขายกว่า30ล้านซองแล้วค่ะกาแฟคอร์ดี้พลัส4กล่องจาก
ค่ะ อุ๊ยนี่
2,760 บาทพิเศษเหลือ999 บาทหูสายรันเร็วมากสายเหลือน้อยมากคุณผู้ชมค่ะรีบกดนะ
อุ๊ยต้องรีบเลย
ซื้อ4แถม2แก้วค่ะนะคะสแตนเลส2ชั้นแบบนี้ใบเป็นพันให้ฟรีอีก1ค่ะ
ค่ะ นี่
ทั้งหมด7ชิ้นนี้เลยนะคะจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้น 020300033 020300033 หรือ add ไลน์ได้เลย @คอดี้33 โอ้โหไปเร็วสายหมดแล้วสายหมดแล้วน้องพี่ขอเพิ่มได้ไหมให้50เนาะโอเคขอบคุณค่ะ50 สายคุณผู้ชมขายังทันรีบกดก่อน50สาย50เซตวันนี้คุณผู้ชมเอาไป7ชิ้นนี้เลยค่ะจ่ายเพียงแค่999บาทเท่านั้น020300033
ค่ะ หมดแล้วเหรอ 50 น่ารักมาก ค่ะ อืม
020300033 หรือ @คอดี้33 เซตนี้คุณผู้ชมได้ไปนะคะ7ชิ้นเลยจ่ายเพียงแค่999บาทเท่านั้นค่ะ020300033
ถูกต้องค่ะ
020300033 หรือ @คอดี้33 ส่งให้ฟรีเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะถูกใจเลยนะคะสำหรับคอกาแฟหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เบอร์โทรจำง่ายมาก กดและโทรสั่งเลยนะครับ ได้ของแถมด้วยนะครับ
อัปเดตสถานการณ์ต่างประเทศนะคะ ชาวเยอรมันออกไปไว้อาลัยค่ะ จากเหตุการณ์สลดรถพุ่งชนผู้คนที่ตลาดคริสต์มาสเจ็บ 68 ตาย 2 จับคนขับได้แล้วนะคะ เป็นชาวซาอุดิอาระเบีย มีอาชีพเป็นหมอคาดการณ์ว่าน่าจะมาจากความไม่พอใจ ต่อเรื่องการปฏิบัติกับผู้ลี้ภัยแบบไม่เท่าเทียม ปิดท้ายด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ